มีใครเป็นเหมือนผมไหมเราควรจะรักษามันดีไหมหรือว่าปล่อยมันไว้อย่างนี้ดีโรคนี้รักษายังไงครับขอความเห็นและขอความช่วยเหลือหน่อยเถอะเป็นมานานแล้วจริงๆไม่รู้จะรักษายังไงคือมีใครเป็นโรคเดียวกับผมบ้างครับต้องถามผู้รู้หน่อยฝากคำชี้แนะหน่อยเจออะไรซื้อตลอดเมื่อเช้าไปใส่บาตรก็เจอพี่มอไซค์มากับลูกแล้วก็ภรรยาลูกเล็กๆมาขายซื้อมาบางครั้งซื้อมาเนี่ยพี่ไม่รู้จะใช้อะไรนะแต่ก็เจอก็ซื้อนี่ก็กระติบข้าวเหนียวเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรทำได้หรือไปใส่ข้าวเหนียวก็อ่ะคือโรคที่ผมเป็นเนี่ยคือเจออะไรซื้อตลอดคำว่าซื้อตลอดเนี่ยไม่ได้ซื้อของแพงแต่ซื้อพี่ๆทุกคนที่เจอไม่ว่าจะเช้าเที่ยงสายบ่ายเย็นที่เห็นเขาขี่มอเตอร์ไซค์ขายขี่รถยนต์ขายรถพุ่มพวงผมยังซื้อเขาเลยพี่ผมก็งงตัวเองว่าผมซื้ออะไรซื้อทำไมแล้วซื้อมาเสร็จผมก็มาวางไว้ไงพี่กูซื้อมาทำอะไรวะเนี่ย แต่คำว่าทำอะไรมันไม่สำคัญอ่ะมันสำคัญว่าอีตอนซื้ออ่ะมันเห็นว่าเขายิ้มเขามีกำลังใจได้ไปต่อก็ซื้อมาส่วนทำอะไรว่ากันอีกทีนึงแต่โรคนี้มีใครเป็นเหมือนผมไหมเราควรจะรักษามันดีไหมหรือว่าปล่อยมันไว้อย่างนี้ดีฝากพี่บอกหน่อยแล้วกันถ้ามีวิธีรักษาบอกผมหรือแหลกเหมือนกัน